จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 1 มิถุนาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า ทั้งสองรอบ ทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง เราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้า ของหุ้นนิเคอิที่เราให้ไป วันที่ 31 พฤษภาเนาะ ว่าผลทั้งสองรอบออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้า เราก็ให้ไปฟัน 3 วิ่งรูด 4 กับ 3 ผลที่ออกมาบนออก 414 ล่างออก 71 จ้ะ เฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะ เป็นตัววิ่งรูด 4 ก็ออก 414 เนาะจ้ะ เป็นจั่งใดแน่นอจ้ะ สำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะ แล้วไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ ก็เบิ่งผลรอบเช้าไปแล้ว ก็ไปตามต่อเลยเนาะ สำหรับผลรอบบ่ายว่าผลออกตัวใด สำหรับรอบบ่ายเนาะจ้ะ เฮาก็ให้ไปฟัน 9 วิ่งรูด 0 กับ 9 ผลที่ออกมาบนออก 980 ล่างออก 63 จ้ะ เฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะ เป็นตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะ ก็ออก 980 เป็นจั่งใดแน่นอจ้ะ สำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะ แล้วไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้ว ก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 1 มิถุนายนเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้า ก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 1 มิถุนายนเนาะจ้ะ เฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองรอบคือเก่า ทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย ก็มาเบิ่งแนวทางรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะ ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น 4 กับเด่น 5 ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะ มาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟัน 4 วิ่งรูดก็ให้ 5 กับ 4 ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะ มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ 48 49 40 41 จ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้ 58 59 50 51จ้ะ ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางรอบเช้าไปแล้วนะจ๊ะ ก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะ ก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางรอบบ่าย ก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น 0 กับเด่น 1 ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะ มาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟัน 0 วิ่งรูดก็ให้ 1 กับ 0 ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะ มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ 02 03 04 05จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองก็ให้ 12 13 14 15จ้ะ ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดแน่นอนจ้ะ มื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอนชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 1 มิถุนากันไปแล้วเนาะจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใด เฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่น เน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอนชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอนชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า